ลาป่วยลาพักร้อนลาพักฟื้นไม่มีนะครับ early retire ไม่มีเกษียณอายุไม่มี เพราะเวลาทั้งหมดนั้นไม่สามารถจะมาเติมตรงไหนได้ ออกทำงานครับ ในขณะที่ออกไปทำหน้าที่ตรงนั้นนะครับ สรุปให้พวกคุณได้นำไปคิดสามต่อ หนึ่งเรื่องการฆ่า สองเรื่องชนะ สามเรื่องรัก สี่เรื่องสละ ห้าเรื่องอภัย ถ้าคุณจะเอาธรรมะห้าข้อนี้ไปเป็น ที่ฝึกของตัวเองหรือเป็นหลัก ให้ตัวเองพอเกิดโกรธขึ้นมาเนี่ย นึกถึงเจ้า องคุลิมาลใช้ฆ่าแบบพวกเราโกรธใครก็ต้องฆ่าโกรธใครก็ต้องฆ่าเนี่ย องคุลิมาลทำได้มากกว่าเรา ได้เป็นพันนะ เราสมมติโกรธแล้วฆ่าเนี่ยก็ได้ไม่มากหรอก คนสองคนอย่างสูงนะครับ แต่พระพุทธเจ้าฆ่าองคุลิมาล ผมอยากให้โลกทั้งโลกเนี่ยมามีส่วนในการที่ ฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ล้างผลาญของประเทศคนอื่น หยุดแล้วมาฆ่าแบบพระเจ้า ตอนนี้ก็ฆ่าด้วยศาสตราวุธ คนล้มหายตายจากไปเท่าไหร่ พระพุทธเจ้าเป็นนักฆ่าที่ ยิ่งใหญ่ยอดเยี่ยมหาใครปาน คือฆ่า กิเลส ฆ่าโทสะออกเสียฆ่าโมหะฆ่าโลภะ องคุลิมาลเลยหมอบแทบเท้าด้วยคำเพียงสั้นๆว่า เราหยุดแล้ว คำนี้คือองคุลิมาลตะโกนด่า หยุดสำนักวรมหยุด เราถามภาษาเขาโกรธ ภาษาอาจจะแรงกว่าเรา พระเจ้าก็หันตอบไปว่าเราหยุดแล้ว ท่านยังไม่หยุด องคุลิมาลโผล่ขึ้นในหัวใจ เดินเข้ามามอบกราบยกดาบถวาย นั่นคือการฆ่า พวกคุณไปคิดไปว่าถ้าโกรธใครขึ้นมาจะทำร้ายใคร คิดว่าจะฆ่าแบบคนมาหรือฆ่าแบบพระเจ้า คน ฆ่าก็ไม่ชั่วคนถูกฆ่าก็ไม่ตายครับ คิดแค่นี้ แล้วอย่าคิดสั้นๆแล้วจะได้ย้อนกลับไปมองชีวิตโอ้ตอนนั้นถ้ากูทำแบบนั้น รอยแห่งความชั่วจะตราบาปติดตลอดแต่ถ้าไม่ทำโอ้กูมีความสุขได้ตลอด ชนะครับ แต่ง สวมหัวโขนทำทุกอย่างครับ แล้วมาเป็น พยาบาลนะครับ ทำให้ ทุกอย่างต้องสยบ นี่นะครับ ที่ถึงคำว่าเรา มาถึง ยุคที่คนหลงไหลมัวเมาอะไรต่ออะไรเพราะความกลัวทั้งนั้น สายมูทั้งหลายนะครับเนี่ยมาจากตรงนี้ พระพุทธเจ้าได้ตรัสกับ การชนะที่ถาวรนะครับ ว่าตามจงชนะคนไม่ดี
คนไม่ดี
ด้วยความดี
ด้วยความดี
จงชนะคนตระหนี่
จงชนะคนตระหนี่
ด้วยการให้
ด้วยการให้
จงชนะคนพูดปด
จงชนะคนพูดปด
ด้วยการพูดจริง
ด้วยการพูดจริง
จงชนะคนโกรธ
จงชนะคนโกรธ
ด้วยความไม่โกรธ
ด้วยความไม่โกรธ
ชนะแท้จริงไม่มีแพ้ครับ เมื่อถึงความรัก ช้างนาลาคีรีครับ มองด้วย ความสามารถของ